ย่างยากจังหน่อยพี่น้อง มันจะเป็นในคอนกรีตเบิดแล้วครับ ตรงที่ย่างนี่ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ดูแลนะครับ มันก็เลยเป็นอันนี้ เป็นหญ้า เป็นดิน เป็นหยังที่ว่ามาทับถมกันครับพี่น้อง นี่ครับ แต่ก่อนน่าจะมีสวนเกษตรเพิ่นอยู่นู่นเนี่ย ผมว่า โอ้ ครับพี่น้อง ต้นบักฮุ่งก็มี ต้นบักฮุ่ง ต้นบักสีดานะครับ ต้นบักบวบนะครับพี่น้อง เพิ่นปลูก น่าจะเป็นคนเก๊กนะครับ โอ้ หล่นเต็มพื้นครับพี่น้อง บักสีดา น่าจะเป็นคนเก๊กคนไต้หวันเนี่ยครับพี่น้อง ก็ปลูกไว้ครับ ต้นบักสีดา หน่วยบ่ใหญ่ครับพี่น้อง เป็นคล้ายๆบักสีดาน้อยบ้านเฮาครับ นี่ครับ เพิ่นจะมาปลูกไว้มาเฮ็ดสวนนะครับ แต่บ่มีผู้เฮ็ดมันก็เลยจะรกนะครับ ข้างล่างจะเป็นดินครับพี่น้อง ข้างล่างหั่นก็จะเป็นดินไป มีพื้นที่ลงไปหั่นก็จะเป็นคลองน้ำอยู่ตรงกลางครับพี่น้อง
ไม่หยิบไปด้วยหยิบไปด้วย
ครับพี่น้อง บรรยากาศข้างทาง วันหยุด เก็บผักเกษตรกับบ่าวไสว วางได้ก็
เก็บนี่ ดึงยอดนี่ไปด้วยนี่
ดึงยอดลง ข้อยก็สิดึงได้บัดมือเดียว
เดี๋ยวให้ว่าข้อยสิจ้องให้ หนึ่ง สอง สาม เอา
เอา หนึ่ง สอง
ได้ปะ
หนึ่ง สอง อู้ เดี๋ยว นิดนึง นิดนึง นี่ได้แล้ว เดี๋ยวฝากปล่อยได้ ฝากปล่อยได้คนนี้ เอาได้แล้ว โอ้ นี่ครับพี่น้อง ดึงเรียบร้อยแล้ว เก็บกับบ่าวไสวครับพี่น้อง <laughs> ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ สวัสดีท่านผู้ชมครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศวันหยุดเก็บผักเกษตร เจ้าแบบใดนี่ อ่อนๆบ่
เออ
หรือเอาแบบพอกระเทิน
เอาไปกินนี่ไหม
เอาไปกิน
ไม่ต้องปรุง
พวกน่ะ ผักไส้ก็หลายเนาะ
เออ
ผักไส้หรือว่ามะระขี้นกครับพี่น้อง มีเบิด ไต้หวันนี่บ่อึดกินครับผักไส้นี่ ขอแค่เฮาดู บ่ต้องไปซื้อนะครับ เต็ม มีทุกหม่อง เกิดเองหรือว่านกเอามากินบ่
บ่ฮู้แล้วเขา
นี่ครับ ผักเกษตร ถ้าเป็นบางประเทศได้ซื้อกินนี่เนี่ย หรือว่าบ่มีกินพร้อมพุ่นล่ะ
เออ บ่มีหมาก
บ่มีหมากแก่เนาะ อ่อนก็บ่มี มันพอกระเทินหลาย
พอกระเทิน
นี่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  พวกนี้ เออ เอาจักหน่อย
กิน
บัดนี้เขาก็รอมากินบัดมันแก่อีกจักอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์กว่าๆ
ไปพันของหงไว้
ได้เลยนี่ครับพี่น้อง
ของแซ่บเบิดเท่านั้น
ของแซ่บเบิดเท่านั้น บ่าวไสวว่า มาเก็บผักเกษตรข้างทาง เอาขากลับเขาก็ขึ้นพุ่นรถเบียงหุ่นทางขึ้น เขาย่างนำทาง แต่ว่ารถหลายเนาะ
รถหลาย
แต่ว่าคันย่างนี่ก็ย่างยากจื้นจักหน่อย ไปพุ่นก็สิมีสวนเกษตรให้เจ้าอีกอยู่เด้เนาะ จะเก็บอยู่นี่ผู้เดียวเด้อ เดี๋ยวข่อยลองย่างให้เบิ่งหม่องหันจักหน่อยหนึ่ง
ไปแล้วเจ้า
บ่หลายดอก มาเป็นหมู่ซื่อ <laughs> มาถ่ายคลิปซื่อพี่น้อง เป็นหมู่เพิ่น บ่ได้เก็บดอกนี่ ถุงเตรียมมาให้เอา เพราะบ่ได้ถือ
เออ วางละ วางไป
นี่เด้อ สิเอาไว้นี่เด้อ ถุงเด้อ นี่แหละเอาไว้นี่แหละถุงโอ้พี่น้องนี่ผักไส้เอาบ่ผักไส้ไปน้ำบ่ถ้าเที่ยอยากกินกับตำหุ่ง
ว่ามีไปกินอยู่บ่
จักเดี๋ยวถ้าเที่ยอยาก เอาไปอ้อมไปหยังไปสั่นแล้วพี่น้องงามๆยอดผักไส้อยู่สูงพร้อมนี้นี่
ผักใส่หลายพืช
ผักไส้หลายเนาะอยู่ไสกับบ่อึดเนาะบ้านนี้เนาะ ปลาเพิ่นก็จะฮุกๆแบบนี้พี่น้องแต่ว่า
จะได้แต่หมากนี่แหละบ่มีหมาก
เสียหมักไส้เห็นบ่มันมีอยู่มันหน่วยบ่ใหญ่เนาะ
เนื้อเมียนี่เนื้อกระเทือน
เออหน่วยพ่อกระเทินบัดนี้เฮามามันแก่เฮาบ่ถึกจังหวะว่ามันอ่อนพอดีกิน โอ้พี่อ่อนๆนะ อ่อนๆเด้อแต่ว่าเฮาสิเอาบ่ได้มันจืน เออพอแล้วเอาพอได้กินบ่หลาย เพียหลายอยู่พี่น้องครับแต่ว่ามันจะลงไปบ่ได้ครับนี่ต้องหาแนวมาเกาะเอา ยอดอ่อนๆเพิ่น ผักเกษตรข้างทาง ว่าจะพายางพาพี่พาน้องยางเอาเบิ่งนี่จักหน่อย สวนเกษตรเพิ่นนะครับว่าสบายว่าเอาหน่อยเดียวเอาบ่หลาย เพิ่นสวนมาเก็บผักเกษตรนะเบิ่ง ไปกินกับตำบักหุ่งก็จะหกจักหน่อยครับพี่น้องลงไปเป็นคลองน้ำ บรรยากาศ ข้างคลองน้ำครับพี่น้องกับพี่น้องทางยางข้างคลอง ก็จะมีแบบว่าผักไส้มีผักเกษตรนะครับ ของกินพอกินได้ครับพี่น้อง ก็จะย่างเลาะมานี่ครับจะพามาขึ้นตรงนี้ มาพ่อตรงนี้น่าจะเป็นต้นเอียงนะครับคล้ายๆต้นดอกไม้บ้านเฮาบ่ผมก็บ่ฮู้ครับนี่ บ่แม่นต้นข่านะครับพี่น้องนี่แหนมเบิ่งแล้ว เพิ่นจะออกไอ้คล้ายๆต้นเอียงบ้านเฮาเนี่ยผมก็บ่จักครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ มีมันพร้อมครับพี่น้องเพิ่นปลูกไว้ บ่น่าจะเกิดเองผมเบิ่งแล้วน่าจะมีคนปลูกนะครับ บ้านเพิ่นนะครับมาปลูกนี่คนไทยเฮา บ่มีหอคนไทยแถวนี้นะครับนี่ครับเป็นมัน เพราะว่าเห็นเพิ่นเอาไม้เอาหยังมาใส่อยู่ครับ น่าจะกินได้นะผมว่าพี่น้องบ่รู้ว่าเป็นต้นอิหยังนี่ครับ เดี๋ยวลองดมเบิ่งใบมันครับพี่น้องว่าเป็นต้นอิหยังแท้ บ่มีกลิ่นครับพี่น้องเบิ่งบ่ออก แต่ว่าตัวนี้เป็นผักเพิ่นนะครับพี่น้องนี่ผัก เพราะว่าเห็นเขาเจ้าไปขายที่ตลาดแต่บ่ฮู้ว่าต้นหยังผมบ่ได้ถามเบิ่งครับนี่ ครับเป็นผัก คล้ายๆว่าผักกินกับบ้านเพิ่นนะครับพี่น้องแต่ผมบ่ได้ถามเบิ่งว่าเป็นต้นอิหยัง เห็นมันขายตลาดอยู่ นี่ครับ ตรงนี้ข้างล่างจะเป็นปูนครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่าพอดีดินมันสไลด์ลงมาหลาย เพิ่นก็เลยจะมาปลูกเพราะว่าคนที่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดเกษตรอยู่แถวนี้นะครับเพิ่นเอามาปลูกไว้แต่บ่ค่อยมีรถแล่นครับพี่น้องบ่มีรถแล่นข้างล่างนะครับรถแล่นบ่ได้ เอามอไซค์ก็มาได้นี่ครับมัน เป็นมันบ้านเพิ่นนะครับพี่น้องบ่ฮู้ว่ามันพันธุ์ใดนะครับเพิ่นปลูกไว้นะครับ แล้วก็ต้นมอน ต้นบักฮุ่งครับพี่น้องอยู่ข้างทางโอ้ตะไคร้ก็มีพี่น้องนะครับ มีตะไคร้ นี่ครับ ก่อใหญ่เลย บ่น่าจะเป็นคนไทยหรอกผมเบิ่งแล้วน่าจะเป็นคนบ้านเพิ่นครับพี่น้อง คนบ้านเพิ่นมาปลูกไว้ ครับ เพราะว่ามันบ่มีรถแล่นนะครับ อยู่ข้างล่าง อย่างไรก็เป็นคนย่างก็ไปมอเตอร์ไซค์บ่ฮู้ว่าลงทางไหนครับมอเตอร์ไซค์แต่เห็นห้อยมอเตอร์ไซค์อยู่ครับพี่น้องนี่ครับ ปลูกไว้ตะไคร้งามๆครับพี่น้อง ข้างล่างก็เป็นปูนดินหน่อยๆแต่ดินบ้านเพิ่นงามแฮงพี่น้องปลูกหยังก็งามดอกดินบ้านเพิ่นนี่ครับมันแก้วนะครับปลูกไว้หลายอย่างพี่น้อง มันแก้ว อันนี้นะจะเป็นบอนหรือว่าเป็นหยังก็บ่ฮู้ นะครับ บ่แม่นคนไทยหรอกครับเบิ่งแล้วบ้านเพิ่นนะครับนี่ครับปลูกไว้ มีต้นไอ้ว่านหางจระเข้แล้วก็นี่น่าจะคล้ายๆฟักทองครับพี่น้องต้นฟักทอง เนี่ยฟักทองปลูกอยู่ข้างทางนะครับ เป็นที่หลวงครับพี่น้อง อันนี้ต้นนี้อย่างเนาะครับนี่เคยเห็นอยู่ อิสราเอลบ่นี่ ต้นนี้ โอ้เป็นใบคิ้วๆพี่น้อง นี่ครับคล้ายๆที่ว่าอยู่อิสราเอลที่ว่าเพิ่นต้มกินกับน้ำร้อนนะครับ นี่ก็ปลูกแล้วครับพี่น้องมีห้อยตัดอยู่ คนบ้านเพิ่นนะครับปลูกนี่อยู่ข้างนี่ นี่ครับมันจะปลูกไว้ข้างทาง โอ้มีหลายพี่น้องโอ้คนบ้านเพิ่นครับคนบ้านเพิ่น มาปลูกบ่แม่นคนไทยเฮาครับเบิ่งแล้วนี่ครับอุปกรณ์เพิ่น ต้นอันนี้เพิ่นก็กินกันนะครับนี่ แต่ผมเบิ่งแล้วคล้ายๆต้นผักอีหลาบ้านเฮาครับนี่ ใบเพิ่นคล้ายๆต้นผักอีหลาบ้านเฮาแต่ว่ากิน เพิ่นจะเป็นจังไดครับพี่น้อง กินก็จะอ่อนอ่อนกว่าผักอีหลาจักหน่อยครับพี่น้อง คล้ายๆผักอีหลาบ้านเฮานะครับบ้านเพิ่นกินอยู่เห็นขายอยู่ตลาดอยู่ครับพี่น้องนี่ครับ บุรพานะครับเพิ่นปลูกไว้หลายคนบ้านเพิ่นปลูกกับอยู่ข้างทาง ผักบุรพา นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้ครับ จะเป็นปูนนะครับพี่น้อง นี่ครับจะเป็นพื้นปูนแบบนี้ บานี้ดินนะครับดินที่ว่ามันสไลด์มานะครับนี่มีดินสไลด์มาติดอยู่น้ำข้างทางนี่ เพิ่นก็จะมาปลูกผักปลูกหยังใส่ครับพี่น้องดินบ่หลายเด้อครับนี่ มีบัวละพานะครับหลายอย่างเพิ่นปลูก อันนี้บ่ฮู้ว่าต้นหยังครับเป็นเคีย น่าจะเป็นบักถั่วครับพี่น้องนี่ผมว่า ต้นถั่วนะครับมีดอกนะครับพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าถั่วพันธุ์ใด นี่ครับเป็นดอกอยู่ ดอกม่วงๆคล้ายๆต้นบักถั่วบ้านเฮา พื้นที่บ่หลายครับบ้านเพิ่นมีพื้นที่นิดหน่อยก็สามารถปลูกการเกษตรได้เฮ็ดการเกษตรได้นะครับเพิ่นเอานี่มาตอกไม้มาตอกเอาลวดมาขึงครับพี่น้อง ข้างกำแพงให้เพิ่นขึ้นข้างขึ้นหยังไปครับ นี่ครับอุปกรณ์ที่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดสวนมันครับพี่น้อง <laughs> มีหลายอย่างครับ ต้นบักพริกนะครับพี่น้อง มีพริก นี่ครับ ต้นพริก พริกแล้วก็ ต้นหอมครับพี่น้องเพิ่นปลูกไว้ หอมบัวบ้านเฮานี่แหละผมว่า นะครับ หอมบัวบัวละพานะครับพี่น้อง หอมบัวบัวละพาผักแป้นครับพี่น้อง พื้นที่หน่อยๆแต่ว่าปลูกหลายครับพี่น้อง โอ้เพิ่นเอาเปลือกไข่มาใส่ครับพี่น้องนี่เบิ่งแล้วนะครับเปลือกไข่ เอาเปลือกไข่มาใส่ ไข่ที่ว่ากินแล้วเพิ่นก็เอาเปลือกมาใส่ครับพี่น้องใส่ดิน แนมมึงดินแล้วก็น่าจะงามอยู่ครับพี่น้องดินบ้านเพิ่น มันบ่แม่นดินทรายนะครับเป็นดินคล้ายๆดินดำๆนะครับพี่น้องดินดำๆดินงาม ครับ พื้นที่หน่อยๆก็ปลูกแบบนี้นะครับพี่น้อง <laughs> ครับ อยู่ข้างทางครับพี่น้องเป็นพื้นที่หลวงนะครับบ่เป็นพื้นที่เจ้าของแต่ว่าผู้ใดที่ว่าบ้านเพิ่นอยู่แถวนี้เพิ่นก็สามารถปลูกได้จับจองได้ครับพี่น้อง ครับ ต้นบวบครับพี่น้องเพิ่นจะเอาลวดมาขึงนะครับตอกไม้เข้าไปในหูที่ว่าน้ำไหลออกจากไอ้สะพานครับพี่น้อง <laughs> แล้วก็ปลูก ไว้ข้างทาง โอ้มีหลายอย่างนะครับพี่น้องนี่มันปลูกบ่ฮู้ว่าต้นหยังบ่ฮู้จักครับนี่ครับต้นหนึง แปลกๆนะครับพี่น้องต้นไม้แปลกๆนะแต่บ่ฮู้ว่าเป็นต้นหยัง โอ้ มีกิ่งกาพร้อมกระปอมครับพี่น้องกิ่งกานะครับตัวสีเขียวปิดเลยหันแล่นไปออกจากนี้ บ่ฮู้ว่าต้นหยังครับพี่น้องก็มีแปลกๆหลายต้น ของบ้านเพิ่นนะครับปลูกไว้เอิ้นบ่ถือแต่ว่านี่บวบครับพี่น้องต้นบวบ มีดินซ้ำนี่ก็ปลูกซ้ำนี่ครับบ้านเพิ่นบ่ได้ยาก นี่ครับพี่น้องบวบเพิ่นนะครับ บวบก็จะหน่วยใหญ่ๆสั้นๆครับพี่น้องนี่ บ่คือบวบบ้านเฮาครับหมู่ว่าเป็นพันธุ์ใดครับพี่น้อง ลูกใหญ่ๆสั้นๆนะครับ ประเทศไต้หวันมันก็จะเฮ็ดการเกษตรกับแบบนี้นะครับพี่น้องพื้นที่หน่อยๆก็ปลูกได้ครับ จากนั้นไปก็บ่มีดินก็บ่ได้ปลูกครับพี่น้องนี่ครับ มันจะเป็นดินขึ้นมาแบบนี้ครับ ดินเพิ่น เป็นดินที่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอามาถมเองหรือว่ามันสไลด์มาจากไสนะครับ หรือว่าเพิ่น หรือว่าดินมันที่ว่า เพิ่นเอาขึ้นมาปลูกตั้งเอาขึ้นมาปลูกผมก็บ่ฮู้นะครับพี่น้องแต่ว่าที่แน่ๆพื้นตรงนี้จะเป็นปูนครับพี่น้องนี่เป็นพื้นปูนเบิดเลย แล้วเพิ่นก็คล้ายๆกับว่าเพิ่นดันดินเข้ามาข้างๆแล้วก็มาปลูกไว้นี่ครับพี่น้องนี่ครับ มาปลูกไว้หลายอย่างครับข้างทาง นะครับ ข้างเพิ่นก็จะเฮ็ดแบบนี้ครับข้างเพิ่น เอาลวดนะครับขึงไว้ข้างกำแพงนะครับพี่น้องนะครับ สวนเกษตร น้อยๆนะครับประเทศไต้หวันครับพี่น้องนี่ครับเพราะว่า ปลูกพอได้กินครับพี่น้องเหลือกินเพิ่นก็ขายนะครับพี่น้องขายได้คือกัน นี่ครับพี่น้อง ไปทางพุ่นจะเป็นสวนกล้วยครับพี่น้องสวนกล้วย นี่ครับสวนกล้วย แล้วก็สวนข้างล่างหลายครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะลองเบิ่งว่าจะมีทางลงไปบ่นะครับพี่น้องเดี๋ยวก็รอชม คลิปต่อไปครับพี่น้องคลิปนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับนี่ครับเห็นสวนกล้วยพอดีเดี๋ยวพาพี่พาน้องลงไปเบิ่งครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้น้อยโคกกลางโดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับพี่ๆน้องครับนี่ครับ สวนกล้วยบ่ฮู้ว่าจะลงทางไหนครับพี่น้อง พูนครับยาวเลยครับสวนกล้วยเพิ่น อยู่ข้างทางครับพี่น้องโอ้นี่ครับพี่น้องทางลงเห็นอยู่ครับทางลงเห็นอยู่ ครับเดี๋ยวรอชมกันครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งครับพี่น้องนี่เห็นแล้วครับทางลงเพิ่น ทางเข้าสวนครับพี่น้องเพิ่นบ่น่าจะว่านะครับเข้าไปเบิ้งซื้อบ่ได้ไปลักเพิ่นครับพี่น้องครับ ครับรอชมกันครับพี่ๆน้องครับคลิปต่อไปครับ